ค่ะเดี๋ยวคลิปนี้นะคะจะมาถักช่วงแขนนะคะ ตรงช่วงแขนเนาะ โอเคตรงช่วงแขนเดี๋ยวจะเริ่มตรง ฝั่งด้านนี้เดี๋ยวขอดูฝั่งด้านนี้ก่อนนะคะ ด้านนี้เริ่มที่ ด้านนี้เหมียวเริ่มตรงใต้รักแร้เลย ตรงนี้ เริ่มตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเริ่มตรงนี้เลยนะคะนี่ตรงนี้ ในช่องนี้ นี่ค่ะ จะดึงไหมขึ้นมานะคะขึ้นโซ่3 1 2 3เดี๋ยวเหมียวขอถักไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังทีหลังเนาะว่าเพิ่มขึ้นมากี่ลาย นะคะแล้วก็ลงที่ช่องเดิมค่ะ เป็นหลักที่2คือ ลายถัดไปของเราอ่ะ เนี่ยค่ะนี่คือลายที่เขาจบเมื่อครั้งล่าสุด มันจะเป็น10หลักต่อไปมันจะต้องลด เข้าไปนะคะคือเราจะถัก ลดฝั่งละ2ก็จะเหลือ6หลัก นะคะอันนี้ขึ้น2เราก็จะขึ้นไปทั้งหมด6หลักแต่ว่าเราจะเฉลี่ยเอา โอเคแล้วก็ กะเอานะคะ2แล้วหลักที่3มันจะลงตรงนี้ เพื่อไม่ให้มันดูน่าเกลียดนะคะหลักที่3 4 5 6มันจะลงในที่เรา เพิ่มห่วงมันจะไปที่ห่วงแรกของเหมียวเลยนะ เดี๋ยวขอถักไปก่อนเดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังทีหลังนะคะ หลักที่4 5กับ6 5แล้วก็6นี่ค่ะ จากนั้นก็โซ่2โซ่2อันนี้ลงอ๋อโอเคพอโซ่2เสร็จ ของลายเนี้ยที่ว่า6หลัก พอขึ้น6หลักแล้วมันจะมีโซ่2แล้วก็ขึ้น2หลักแบบนี้นะคะ ทีนี้เหมียวจะลงตรงคือเหมียวจะเว้น1ช่อง แล้วจะมาลงตรงที่มันเชื่อมหากันตรงเนี้ยจุดที่มันเชื่อมหากันเห็นไหมคะอันนี้1ห่วงนี่ห่วงที่2อย่างเงี้ยแล้วมันเชื่อมหากันอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะ จะลง2หลักในนี้1กับ2แล้วก็โซ่2ต่อไปเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะขึ้นลาย คือมันแถวนี้มันจะสลับกันนะ6 2 6 2ใช่ไหมอันนี้6 2แล้วต่อไปก็จะเป็น6เป็น6เหมียวก็จะลงตรง เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะฝั่งนี้เราขึ้นยังไงเอ่ย อ๋อ ตรง ห่วงถัดไป ใช่ไหม ลงทุกห่วงถัดไป อ๋อ โอเค ของเหมียวจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ ลงตรงนี้ อันนี้จะเป็นห่วงสุดท้ายที่เหมียวเพิ่มนะคะ ต่อไปมันจะเป็นตรงนี้ค่ะ ลงไป 1 2 3 4 5 6 ก็ตามหลักเลยค่ะ เดี๋ยวนะ ลงไปแค่2 2 3 ลงในช่องนี้ดีกว่า มันจะได้ไม่ห่างกันเกินไป 3 แล้วก็ 4 5 6 ไปตามหลักเลยค่ะ 4 5 6 อันนี้เหมียวกะเฉลี่ยเอานะคะทุกคน โซ่ 2 ค่ะ มาถึงตรงนี้ ต่อไปมันจะต้องเป็นตัวคู่ใช่ไหมคะ 6 แล้วก็คู่ ไปลงในช่องนี้เลย นี่ค่ะ 2 แล้วก็โซ่ 2 ต่อไปมันจะเป็นลายของมันแล้วเนี่ย เห็นไหมคะ เว้น2หลักมาหลักถัดไป 4 5 แล้วก็หลักที่ 6 6 โซ่ 2 เดี๋ยวดูไปก่อนนะคะ แล้วก็ต่อไป 2 หลัก ก็จะเป็นตามลายของเขาได้เลยทีเนี้ย ง่ายๆ โซ่ 2 แล้วก็เว้น2หลักเป็นหลักถัดไปก็จะเป็น 6 นี่ค่ะ คือถ้าเราถักเริ่มต้นแบบเนี้ย ไปได้ลายที่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปมันจะถักง่ายมากๆเลยนะคะทุกคน มันจะไม่ยากเลยนะคะ เราต้องหาที่ลงให้มันให้ได้อย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะที่เหมียวได้เริ่มต้นเนี่ย เหมียวเริ่มต้นตรงนี้ นะคะ ทำไมเราถึงต้องถักแบบนี้ ก็คือเราก็ดูตามลายแหละว่าครั้งที่แล้วเราจบแบบไหน เนี่ยครั้งที่แล้วเราจบ10หลัก ถัดไปมันจะต้องเป็น6หลักละใช่ปะ 6 2 6 2 เนี่ย แล้วตัวนี้จะเป็นตรงใต้วงแขนพอดีเหมียวเพิ่มมาใต้วงแขนแค่3ห่วง เราเฉลี่ยเอาอะค่ะทุกคน หรือใครเพิ่มมากกว่านี้ก็ได้ หรือบางคนอาจจะเพิ่มเป็น 5 6 7 ห่วงก็แล้วแต่เพื่อนๆอาจจะได้เพิ่มมาอีก2ลาย 3ลายก็คือแล้วแต่ให้เรากะเอาเฉลี่ยไปเนี่ยค่ะ จากนั้นพอเราถักไปปุ๊บมันจะเป็นไปตามลายของเขาเลยเห็นไหม เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นไปตามลายของมันเลยนะคะ จากนั้นก็ถักวนมาจนจบแถวได้เลยค่ะ ค่ะ เราก็ถักมาจนจบแถวนะคะ ถักมาจนจบแถวค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือจุดเริ่มต้นตรงนี้ เดี๋ยวใส่โซ่2แล้วลง2หลักตรงนี้ก่อนนะคะ ก็โซ่2แล้วก็เชื่อมต่อได้เลย นะคะ เชื่อมต่อได้เลยนี่ค่ะเห็นไหมคะมันก็จะวนมานะคะบรรจบกันพอดี นี่ค่ะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้6 2 6 2 6 2อะไรอย่างนี้นะคะต่อไปมันจะเหลือ4หลักแล้วก็เลื่อนห่วง ถักไปตามลายก็เหมือนเดิมโซ่3นะคะขึ้นหลักที่2หลักที่3หลักที่4โซ่2แล้วก็ตามลายเข้าได้เลย นะคะ ตรงนี้ก็1หลัก แล้วก็หลักที่2แถวนี้ มันจะเป็น4นะคะ4โซ่2 4โซ่2ตามหลักตามแพ็คของเขาเลย นะคะ แล้วก็ตาม ถักไปตามลายได้เลย ถ้าเราเริ่มต้นมาถูกมันก็จะ ง่ายๆนะคะ โซ่2ตรงนี้ก็2 1นะคะ แล้วก็2 3แล้วก็4โซ่2เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ พอเราเริ่มแรกๆดีๆนะคะ ไปตามลายของเขาทีนี้ก็จะง่าย เราก็จะวนถักวนไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ ค่ะก็มาจบแถวนะคะ ทำการเชื่อมต่อได้เลย แล้วก็เลื่อนห่วงค่ะ ขึ้นโซ่3แล้วก็ไปหลักที่2โซ่2เป็น2หลักนะคะแล้วตรงนี้เราก็จะเพิ่ม อันนี้ ตรงนี้จะเป็น6หลัก ตรงนี้ก็ถักไปตาม หลักของเขาเลย ที่3 4 5แล้วก็6โซ่2แล้วก็ ลดช่องเข้าไปนะคะเหลือ2หลัก โซ่2อันนี้ก็จะเพิ่มหลักเป็น6นะคะ3 4 5แล้วก็6หลักโซ่2ที่เหมียวถักไว้เพราะว่ามันไม่มีอะไรแล้ว นะคะ มันก็จะเป็นไปตามแพทเทิร์น ที่เราถัก เริ่มมานะคะ โอเคค่ะก็ถักไปได้เลยค่ะ ค่ะก็จบแถวนี้เหมือนเดิมนะคะ ทำการเชื่อมต่อได้เลย ค่ะต่อไปแล้วก็เลื่อนเข้ามาในห่วง เลื่อนหลักนี้ก่อนนะคะแล้วก็เลื่อนเข้ามาในห่วง1ครั้ง ในช่อง1ครั้ง ขึ้นโซ่3นับเป็นหลักที่1ลงช่องเดิมนะคะ เป็นหลักที่2แล้วก็ไปตามหลักเลยค่ะ มันจะได้ทั้งหมด8หลักนะคะอันนี้ได้3 4 5ได้ทั้งหมด10หลักโทษทีค่ะ6 7 8เพราะว่าเราเพิ่มมาข้างละ2เนาะ เป็น10หลักนะคะ10หลักโซ่2นี่ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ลงในช่องนี้ แถวนี้ก็จะเป็น โซ่2ขั้นแล้วก็ตามด้วย10หลักโซ่2ขั้น10หลักนะคะ เป็นลายง่ายๆทุกคนถักได้อยู่แล้วนะคะ ลายไม่ได้ซับซ้อนเลย ลายนี้สวยนะคะทุกคน ถ้าถักหลายๆสีนี้น่าจะ ใส่สลับเนาะสวยดีค่ะ มันจะเป็นลายทึบนะคะโดยที่เราไม่ต้องใส่ซับข้างในนะ เดี๋ยวไปลองมาแล้วค่ะโอเคเลยไม่ต้องใส่ซับนะคะ แล้วก็ใส่แบบ เสื้อข้างในธรรมดาปกติของเรายกทรงปกตินะคะ นี่ค่ะ จากนั้นก็ถักวนไปได้เลยค่ะจนจบแถวได้เลยนะคะ ถักตรงนี้ก็สามารถที่จะถักความยาวได้ตามที่เราต้องการได้เลย นะคะ เดี๋ยวตรงช่วง ท้ายๆเดี๋ยวเมย์จะพาเก็บ นะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะมันก็จะไปตามลายวนไปเรื่อยๆตามลายของเขา นะคะโอเค เดี๋ยว ถัก ตามความยาวที่เราต้องการนะคะสำหรับใครที่ เดี๋ยวถักให้มันได้ความยาวตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงเนี้ยถ้าใครอยากจะให้มันบานออก เนี่ยค่ะที่เราจะถักเพิ่มมาอีกไม่กี่แถวเนี่ยอยากให้มันบานออก เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าจะให้มันบานออกยังไงนะคะอันนี้ก็ถักได้ตามความยาวที่ต้องการ ของแต่ละคนได้เลยค่ะ ค่ะช่วงแขนนะคะถ้าเราถักได้ตามที่เราต้องการนะคะของเหมียวจะอยู่ที่ มันจบลายนี้ค่ะ ของเหมียวจะจบลายนี้นะคะเหมียวจะเอาความยาวประมาณนี้แล้วก็เอาให้มันจบประมาณลายนี้อันนี้ก็จะเป็นครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะ ต่อไปแถวถัดไปนะคะ เดี๋ยวขอปรับกล้องนิดนึง หอบไปด้วยทุกที่ค่ะทุกคน <laughs> ตรงไหนมีที่ให้นั่งอัดคลิป ก็ทำไปนะคะเพื่อถ้ามีเวลาได้อัดคลิปนะคะ กลับมาก็ค่อยตัดต่อเนาะจากนั้นเหมือนจะขึ้นเป็นโซ่5ค่ะ2 3 4 5โซ่5แล้วเราจะ x ตรงนี้ ข้างๆนี้นะคะ นี่ค่ะ โซ่5ค่ะ โซ่5แล้วจะนับหลักที่1 2 3ลงช่องที่4หลักที่4โซ่5ค่ะ แล้วก็เหมียวจะลงข้างๆข้างๆ2หลักตรงนี้ข้างๆนี้นะคะ โซ่5ค่ะ ใครอยากจะ ตรงนี้กะเอาได้นะคะหรือใครที่ต้องการแขนบาน ก็ย่นเข้ามาใกล้ๆอีกก็ได้ค่ะเข้ามาใกล้อีกก็ได้นะคะ ต่อไปเหมียวก็จะลงข้างๆหลัก โซ่5โซ่5 1 2 3ลงช่องที่1 2 3 4ลงช่องที่5ใช่ไหม1 2 3เอาลงช่องที่4อ๋ออันนี้เหมียวถักเกินมาหลักหนึ่งว่าทำไมแปลกๆ1 2 3ไม่เป็นไร อันนี้มันเกินมาหลักหนึ่ง โซ่5ค่ะ แล้วก็ลงข้างๆที่ว่าเป็น2หลัก นะคะก็ถักแบบนี้ไปนะคะจนจบแถวหรือใครที่กะก็ได้นะคะ อาจจะโซ่5แล้วลง1 2ลงช่องที่3ก็ได้แบบนี้ก็ได้สำหรับใครที่ต้องการให้มันแขนบานนะคะโดยที่เราจะต้องเพิ่มตัวนี้ให้มันเยอะขึ้นแค่นั้นเองนะคะไม่ต้องทำตามเหมือนคนถักก็ได้เราสามารถกะได้นะคะถักวนไปค่ะ ค่ะแล้วก็จบแถวนี้กันนะคะ เราจะใส่เป็นโซ่2ค่ะพันหัวเข็ม ลงไปตรงจุดเริ่มต้น ถักเป็น F อะค่ะ ไหมจะอยู่ตรงกลางแบบนี้ นะคะ จากนั้นก็ถักเหมือนเดิมค่ะโซ่5แล้วก็ X ไปตามห่วง โซ่5แล้วก็ X ไปตามห่วง นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โซ่ 5x ไปตามห่วงเดี๋ยวเจอกันตรงนี้ค่ะ ค่ะแล้วก็จะจบแถวนี้นะคะ โซ่5แล้วก็ เชื่อมต่อตรงจุดเริ่มต้นได้เลยค่ะนี่ค่ะ ได้เป็นโซ่5 2แถวนะคะต่อไปเราจะเลื่อนห่วงเข้าไปในช่อง ตรงนี้นะคะเราจะถักเป็นพอ1คอตรงนี้ขึ้นโซ่3ก่อนแล้วลงหลักที่2ค่ะ ลงหลักที่3ลงหลักที่4นะคะใครที่อยากเพิ่มความบานออกไปทุกคนจะลง เท่าไหร่ก็ได้นะคะ5 6 7อะไรก็แล้วแต่แต่เหมียวลงแค่4นะคะเพราะว่าเหมียวไม่ได้ให้มันบานนะคะให้มันเป็นทรงตรงออกไป ใครอยากได้เพิ่มความบานก็5หรือ6ก็ได้นะคะได้หมด บานมากก็แล้วแต่เราชอบนะคะ เหมียวลงช่องละ4หลักค่ะ แต่ว่าถ้าใครถักแขนยาวนะแล้วก็ทำบานๆตรงปลายจะสวยมาก แต่ทีนี้เหมียวไม่กล้าเพราะว่า ไหมมันตอนแรกเรากลัวไม่พอไงตอนนี้ความยาวก็ยังไม่ได้นะคะ ก็เลยมาถัก ช่วงแขนเอาให้มันแบบไม่ได้ยาวมากก็ถัก ประมาณช่วงศอกอะค่ะ เพราะไหมเลยแค่นี้นะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวต้องไปเพิ่มความยาวอีกของเสื้อ แต่ก็ไม่แน่นะคะถ้าเหมียวถักตรงนี้เสร็จแล้วไปเพิ่มความยาวของตัวเสื้อได้พอดีแล้วถ้าไหมเหลืออาจ จะได้รื้อมาทำแขนบานก็ได้เดี๋ยวลองดูก่อนนะคะพอดีมีไหมแค่400กรัมแต่จริงอยากได้แขนยาวแบบ แขนกระดิ่งบานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลัวไม่พอ นี่นะคะเหมียวเอาช่องละ4หลัก ใครต้องการความบานก็ช่องละ5 6 7ก็แล้วแต่เรานะคะโอเคค่ะ ค่ะแล้วก็จบแถวนี้กันนะคะเชื่อมต่อตรงจุดเริ่มต้นได้เลย นะคะ อย่างที่บอกนะคะใครต้องการความบานก็เพิ่มหลักได้ จากนั้นนะคะจะขึ้นเป็นโซ่5 3 4 5เราจะเว้น1 2ลงช่องที่3ค่ะถักเป็นพอ1คอ แล้วก็โซ่2 1 2ลงช่องที่3นะคะ พอ1ถักเป็นพอ1คอนะคะ โซ่2แล้วก็ลงช่องที่3ลงหลักโซ่2ลงช่องที่3โซ่2ลงช่องที่3นะคะ ถักไปเรื่อยๆนะคะจนจบแถวได้เลย เดี๋ยวถักไปก่อนนะคะว่ามันจะลงตัวหรือเปล่า นี่ค่ะ ง่ายๆนะคะถักวนไปค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเชื่อมต่อนะคะเชื่อมต่อตรงโซ่3ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ โอเค จากนั้นนะคะก็ ให้เราถักเป็นพอ1คอ ลงที่หลักถัดไปตรงนี้นะคะ ถักไป3หลักค่ะ1 2แล้วก็3ขั้นด้วยโซ่2ค่ะแล้วก็ลงอีก3หลักช่องเดิม1 2 3ในช่องนี้จะมี6หลักนะคะขั้นด้วยโซ่2 x ลงใน หลักถัดไป จะเป็นแบบนี้เหมือนลายพัดเนาะ แล้วก็ไปหลักถัดไปค่ะ3หลัก3หลักขั้นด้วยโซ่2แล้วก็ลง3หลักช่องเดิม แล้วก็ x ที่หลัก นี่ได้2ลายนะคะ แล้วก็ถัดไปค่ะเหมือนเดิมค่ะ3หลัก โซ่2แล้วก็3หลักช่องเดิม แล้วก็ x ที่หลัก นี่ค่ะ นี่ค่ะถักให้ดูประมาณ3ลายนะคะ ที่เหลือถักวนไปค่ะ ค่ะก็ถักมาจนจบแถวนะคะเชื่อมต่อได้เลย นี่ค่ะจากนั้นก็ตัดไหมได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวมันจะให้ดูตรงที่ถักไปแล้วนะคะเหลือช่วงคอกว้างนิดนึงเดี๋ยวเราค่อยมาถักกัน นี่ค่ะแขน เดี๋ยวได้2ข้างแล้ว จริงๆอยากได้แขนยาวกว่านี้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวไหมถ้ามันเหลือเราค่อยมาว่ากันนี่ค่ะ1ข้าง2ข้างเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราค่อยมาดูวิธีการถักตรงช่วงคอนะคะ ตรงช่วงลำตัวเนี่ยก็ยังไม่โอเค นะคะช่วงลำตัวนะคะใครที่ได้แบบที่ต้องการก็สามารถถักระบายให้เหมือนกับแขนได้เลยนะคะ ถักระบายให้เหมือนกับส่วนแขนได้เลยหรือใครอาจไม่ชอบเป็นลายอื่นก็สามารถเอาแบบที่เราต้องการได้ นะคะ โอเคถักไปได้เลยค่ะ นะคะถักความยาวไปได้แล้วก็ ตรงช่วงระบายแขน ให้มาคัดลอกตรงนี้นะคะแล้วเราก็ไปถักเป็นชายเสื้อได้เลย